สวัสดีครับวันนี้ผมเรือโทกิตนัยสารพีก็นำท่านมาพบกับ ผักชนิดหนึ่งนะครับที่เราสามารถ นำมาทานเป็นอาหารได้นะครับทำเมนูได้ หลายหลากหลายอย่างนะครับ นั่นคือผักกูดนะครับ ส่วนใหญ่ผักกูดนี่ก็จะอยู่ตามป่าตามคลองน้ำซับนะครับแต่วันนี้เราสามารถนำมาปลูกใน บ้านได้นะครับเป็นผักริมรั้ว ครับอันนี้ผมก็นำมาปลูกไว้ริมรั้วที่ บริเวณ บ้านนะครับ จะเห็นได้ว่า มันก็สามารถที่จะ อยู่ในบริเวณบ้านเราได้ และสวยงามนะฮะ การปลูกง่ายๆนะครับไม่ไม่ยุ่งยากอะไรก็ใช้ปุ๋ยธรรมดาปุ๋ยคอกเรานี่แหละครับ อันนี้ผมมาทดลองปลูกดูประมาณสักหนึ่งปี ก็สวยงามดีครับ เห็นไหมผมก็ปลูกรวมกับผักอย่างอื่นอย่างเช่น พริกนะก็ สามารถอยู่ร่วมกันได้ แม้กระทั่งต้นหม่อนหรือว่าตะไคร้ ต้นแคนะครับก็ปลูกรวมๆกันหลายๆอย่าง ครับวันนี้ก็นำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ